บทความ เริ่มต้นเขียนนิยายเรื่องแรกยังไงดี คู่มือสำหรับนักเขียนมือใหม่ สวัสดีนักเขียนมือใหม่ทุกคน เคยไหมที่อยากจะมีนิยายเป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้แมงมุมใต้เตียงจะมาไขข้อข้องใจให้หายสงสัยกันค่ะ ว่าจะเริ่มต้นเขียนนิยายเรื่องแรกได้อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย หนึ่ง ค้นหาแรงบันดาลใจ สิ่งที่ชอบ เริ่มจากสิ่งที่คุณสนใจและชอบ เช่นแนวแฟนตาซีวิทยาศาสตร์หรือโรแมนติก ประสบการณ์ ดึงประสบการณ์ชีวิตมาเป็นไอเดียในการเขียน สิ่งรอบตัว สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวอาจจะเกิดไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาก็ได้ สอง วางแผนโครงเรื่อง ไอเดียหลัก กำหนดไอเดียหลักของเรื่อง ตัวละคร สร้างตัวละครให้มีมิติมีความเป็นมนุษย์ เหตุการณ์ คิดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่อง จุดพลิกผัน กำหนดจุดที่เรื่องราวเปลี่ยนแปลงไป จุดจบ คิดจุดจบของเรื่อง สาม เริ่มต้นเขียน หาเวลา กำหนดเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเขียน สถานที่ เลือกสถานที่ที่เงียบสงบและไม่มีสิ่งรบกวน อย่ากลัวผิด การเขียนคือการเรียนรู้อย่ากลัวที่จะผิดพลาด ฝึกเขียนทุกวัน การฝึกเขียนเป็นประจำจะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะได้เร็วขึ้น สี่ ตรวจแก้และพัฒนา อ่านทบทวน อ่านสิ่งที่คุณเขียนซ้ำๆเพื่อหาข้อผิดพลาด ขอคำแนะนำ ขอให้เพื่อนหรือคนรู้จักอ่านงานของคุณ เข้ากลุ่มนักเขียน เข้าร่วมกลุ่มนักเขียนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เคล็ดลับสำหรับนักเขียนมือใหม่ อ่านหนังสือเยอะๆ อ่านหนังสือหลากหลายแนวเพื่อพัฒนาทักษะการเขียน อย่ายอมแพ้ การเป็นนักเขียนต้องใช้ความอดทนและความพยายาม สนุกกับการเขียน การเขียนควรเป็นสิ่งที่คุณทำด้วยความสุข คำถามที่พบบ่อย ต้องมีพรสวรรค์ในการเขียนถึงจะเขียนนิยายได้ไหม ไม่จำเป็นค่ะ ความพยายามและการฝึกฝนสำคัญกว่า จะหาแรงบันดาลใจในการเขียนได้จากไหน แรงบันดาลใจอยู่รอบตัวคุณค่ะ ลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวดู จะทำอย่างไรถ้ารู้สึกว่าเขียนไม่ออก ลองพักผ่อนหรือหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ การเริ่มต้นเขียนนิยายอาจดูยากแต่ถ้าคุณมีความตั้งใจและพยายามอย่างสม่ำเสมอ คุณก็สามารถทำได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเขียนนิยายนะคะ ค่ำคืนนี้จะไม่มีใครเหงาอ่านได้ไม่เอากับเหล่าโคแก่แต่แซบที่ว่างเป็นจับกดเผลอเป็นจับกิน จะหื่นจะฮาจะน่ารักคลั่งรักกดดูกินจุขนาดไหนบอกเลยนะจะอ่านกี่รอบก็ชอบที่สุด สุดปัง นิยายใต้หมอนที่ใครมีไว้อ่านก่อนนอนจะหลับฝันดี โหลดกันได้ง่ายๆวันนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้คอยให้กำลังใจกันเยอะๆ จะได้มีแรงใจสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้เพลินใจกันเรื่อยๆไงล่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ